สวัสดีค่ะ คุณกำลังติดตามกรุงเทพธุรกิจเทอร์มินอลจากสถานีต้นทางข่าวกรุงเทพธุรกิจทีวี พบกับดิฉันองค์กตวรรณพักษ์ค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติได้ออกมาบอกว่าการที่เงินเยนอ่อนค่าลงนั้นจะทำให้ไทยได้เปรียบในเรื่องของการนำเข้าค่ะ นางผ่องเพ็ญเรืองวิรยุทธ์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ที่รับปากว่าจะอัดฉีดเงินเข้าระบบ คิว อี อีก หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกับคาดหมายว่าฐานเงินญี่ปุ่นจะเพิ่มขึ้น สอง เท่า ภายในระยะเวลา สอง ปีนั้น ถือเป็นมาตรการที่เกินความคาดหมายของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งหลังจากญี่ปุ่นประกาศมาตรการดังกล่าวออกมา ก็มีผลทำให้เงินเยนอ่อนค่าลงทันที อย่างไรก็ตามเงินเยนที่อ่อนค่าลง น่าจะส่งผลดีต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะในจังหวัดที่ต้องการพัฒนาศักยภาพการผลิตของตัวเอง เพราะสามารถสั่งซื้อสินค้าทุนหรือเครื่องจักรจากประเทศญี่ปุ่นได้ถูกลง อีกทั้งญี่ปุ่นเองไม่ได้เป็นประเทศคู่แข่งทางการส่งออกของไทย เพราะสินค้าของไทยส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทอาหาร ล่าสุดรัฐบาลฝรั่งเศสได้สั่งให้ทางคณะรัฐมนตรีมีการแจกแจงทรัพย์สินต่อหน้าสาธารณชนค่ะ แถลงการจากนายชองมาร์คเอโร นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสออกมาระบุว่า คณะรัฐมนตรีฝรั่งเศสต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะภายในวันที่ สิบห้า เมษายน อันเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการโปร่งใสทางการเงินชุดใหม่ นอกจากนี้รัฐบาลจะเสนอกฎหมายความโปร่งใสทางการเงินของคณะรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงภายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน โดยคาดว่ากฎหมายจะผ่านในฤดูร้อนนี้ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวถือเป็นความพยายามของรัฐบาลประธานาธิบดีฟรังซัวออลลอง ที่ต้องการสกัดเรื่องอื้อฉาวของนายเจโรเม่คาฮูซัก อดีตรัฐมนตรีคลังที่ถูกตั้งข้อหาโกงภาษีเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากยอมรับว่ามีบัญชีธนาคารในต่างประเทศที่ยังไม่ได้แจ้ง ยักษ์ใหญ่ด้านอาหารอย่าง ซี พี เอฟ ได้มีการทุ่มเงินจำนวน สามพัน ล้านบาท เพื่อบุกตลาดอินเดียและเวียดนามค่ะ ข่าวความเคลื่อนไหวของธุรกิจอาหารรายใหญ่ของไทยที่บุกตลาดต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่องอย่าง ซี พี เอฟ ที่ขณะนี้มีการประกาศแผนการลงทุนล่าสุดในอินเดียและเวียดนาม โดยใช้เม็ดเงินลงทุนรวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามพัน ล้านบาท เพื่อบุกเข้าตลาดอาหารสำเร็จรูป โดยนำร่องด้วยผลิตภัณฑ์ไก่ย่าง ห้า ดาว ที่เตรียมเปิดจุดขายประเทศละ ห้าร้อย จุดภายในระยะเวลา ห้า ปี ด้วยเป้าหมายยอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเติบโตถึง ยี่สิบถึงสี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซานจีฟแพน รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ธุรกิจอาหารสำเร็จรูปบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อินเดียจำกัดเปิดเผยว่า ในอินเดียจะเปิดตลาดที่เมืองบังกาลอร์ เชนไน ไฮเดราบัด มุมไบ เดลี โดยก่อนหน้านี้ที่อินเดียเปิดร้านไก่ย่าง ห้า ดาวแล้ว ยี่สิบ ล้าน ด้วยเงินลงทุน ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ Chinese search engine developing Google Glass competitor. It appears that Google won't have to face the hurdle of getting its much hyped Google Glass handsets except for use in China as the country's largest search engine. Baidu has delivered it has its own wearable gadget in development. Called the Baidu Eye, it boasts a number of features that will sound similar to anyone who has been following news reports surrounding Google's first foray into the wearable technology market. An L C D display, voice control functions, image recognition, and bone conductive microphone and speakers. และนี่ก็คือข่าวที่น่าสนใจทั้งหมดที่กรุงเทพธุรกิจเทอร์มินอลนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ทั้งหมดนี้มาจากสถานีข่าวกรุงเทพธุรกิจทีวี ทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทยค่ะ
นับจากนี้ไปเราจะทำให้ไม่มีประเด็นเศรษฐกิจใดเกินความเข้าใจของคนไทยอีกต่อไป โปรดติดตามเราครับ
กรุงเทพธุรกิจทีวี